สวัสดีครับ ชาวโซเชียล ที่รักและเคารพครับ เมื่อวานผมเข้าไปดู ทางโซเชียลมีดีเจลาวคนหนึ่งบอกว่า ลาวดวงเดือน เป็นเพลงของลาว ใช่ไหมนะ ผมว่าไม่น่าใช่เพราะว่าลาวดวงเดือนเนี่ย เป็นเพลงไทยเดิมครับ ทำไมถึงชื่อว่าลาวดวงเดือนก็เพราะว่าเอาทำนองลาวมา เอาทำนองเพลงลาวมาใส่ชื่อลาว เป็นลาวดวงเดือน อย่างเพลงเขมรไซโยก ก็เอาทำนองเพลงเขมรมาใส่ครับ เขมรไซโยกนี่แต่งโดยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของสมเด็จเจ้าพระยานริศรานุวัติวงศ์ น้องชายรัชกาลที่5ตามเสด็จ ไปเที่ยวน้ำตกไซโยกกาญจนบุรีนะครับ บรรยายความตามไทย เสด็จญาติตามไทยตามองค์ไทยองค์ราชา ไม้ไร่หลายพันคะขึ้นปะปนที่ชายชนเขาชะโงกเป็นกกทานน้ำพุพุ่งซ่า ไหลมาฉาฉานเห็นตะการบันดังจอกโคมจอกโคมมันดังจอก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 โครมโครม เป็นทำนองมาจากเขมรนะครับ เราต้องยอมรับวัฒนธรรมอยู่ในแถวแถวบ้านเรานะวัฒนธรรมของเขมรวัฒนธรรมของลาววัฒนธรรมของไทยเมื่อก่อนก็มันก็อยู่กันไหลบ่าทางวัฒนธรรม เพลงคำ ในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์ ผมจะบอกเลยว่า เพลงดาวดวงเดือนเนี่ยเป็นเพลงที่คุณครูสอนบังคับร้อง ในชั้นป .5 ของหลักสูตรปี 2503 พอหลักสูตร 2521 ผมมาเป็นครูผมก็สอนเด็กนักเรียนป .5 ด้วยลาวดวงเดือนป .6 ร้องเพลงเขมรไซโยกซึ่งเป็นเพลงที่ค่อนข้างร้องยาก นะครับ เพลงมากมายนะครับเพลงลาวกระทบไม้อย่างเงี้ยก็เป็นก็เอาเพลงลาวทำนองลาวมาใส่ เชิดชวีสีรักอินทรีสวัสดีลักนาสวยเด่นเย็นตาของเหลี่ยมเยอะอย่างเงี้ย ลาวกระทบไม้หรือลาวทรงเนี่ยโอ้เจ้าเจ้าดอกรักหัวอกจ้าหักเสียแล้วเนาะเจ้ารักของพี่หนักอกชานี่ก็คือเพลงลาวทรง อย่างลาวครวน ฉันมีเลโดเรมีลาโดเลโดเรมีซอเลเลเลเนี่ย ผมเคยสอนเด็กนะครับ สอนดนตรีเด็ก เพลงลาวครวนก็ ร้องในทำนองคล้ายๆว่า ทำนองของวินัยพันธุรักษ์อะแม่ยอดรักเลยซึ้งใจไม่ยอดรักพี่ปลื้มใจนักได้เนาะมาเคียงของเธออย่างเงี้ย อันนี้เพลงลาวครวน เขมร ไล่ควาย แต่แดงแตงแตงแต งแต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 งเดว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  ตึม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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในนี้เพลงเขมรไล่ควาย คนไทยแต่งครับแต่เอาทำนอง เขมร หรือทำนองลาวมาใส่หรือแขก เพลงแขกบรมเทพนี่ก็คือเอาทำนองแขกมาแต่งเป็นเนื้อไทยนะครับคนไทยเอาเนื้อแขกก็ให้เกียรติกับว่าแขกบรมเทพ เอาทำนองเขมรมาแต่งชื่อเพลงเขมรไซโยกทำนองเขมรก็บอกว่าเพลงเขมรไซโยก เอาทำนองลาวมาแต่งเพลงลาวดวงเดือนก็ใส่ ชื่อเพลงว่าลาวดวงเดือนสรุปแล้ว เพลงไทยเดิมนั้น ถ้าเป็นทำนองเขมรเขาจะ ให้เกียรติ ทำนอง เจ้าของทำนองนั้นเช่นเขมรไซโยกลาวดวงเดือนแขกบรมเทพ นะครับอย่างนี้นะครับสรุปคือเพลงไทยทุกอย่างนะมีที่มามี อะไรนะครับมีผู้แต่งมีประวัติการแต่งนำมาเรียนมาสอนให้เด็กไทยเข้าใจในวัฒนธรรมและอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับฝากไว้ด้วยอย่าเถียงกันครับ